ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงเดือนมกราคมครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอังคารนะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมมีคำนิยามว่ากล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารครับซึ่งในพื้นฐานดวงณขณะนี้ครับดาวประจำตัวหรือดาวอังคารนั้นนะครับภาษาหมอดูเขาเรียกมนนะขยันบ้างไม่ขยันบ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับแต่ถ้าอาจารย์นะฮะนะใส่นะเชื้อไฟให้คุณนิดนึงคือว่าถ้าคุณนั้นขยันนะครับในช่วงปัจจุบันเนี้ยมันเป็นผลดีนะอาจารย์มองอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องของดาวการงานนะครับดาวการงานของคุณนั้นคือดาวพระอาทิตย์ครับซึ่งณขณะนี้ครับดาวดวงนี้ครับไปอยู่ในเรือนภาษาหมอดูเขาเรียกว่าเรือนครูบาอาจารย์เรือนเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะยิ่งขยันนะผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ตานะครับจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่แต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นขี้เกียจ นะผลงานนี้ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์จะต้องขยันตั้งใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นนะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะครับในหลักของภาพรวมครับถ้าเราโฟกัสอีกมุมหนึ่งครับดาวตัวแทนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจานะครับดาวดวงนี้เนี่ยนะครับก็โคจรไปสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณณช่วงจังหวะตอนนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าคุณนั้นเป็นเซลล์ค้าขายนะครับติดต่อเจรจา เรื่องอะไรก็ตามทีครับ มีเกณฑ์ที่จะส่งผลดีต่อตัวคุณเองหรือช่วงนี้ ต้องทำสัญญานะครับเรื่องต่างๆครับ มีเกณฑ์ที่จะบรรลุ เป้าหมายอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของรายได้นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนั้นได้ดีเป็นกอบเป็นกำในช่วงปัจจุบันนี้บางคนนั้นอาจจะมีเรื่องของ รายรับที่เข้ามานอกจากงานประจำหรืองานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาได้หลากหลายช่องทางในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับมั่นใจเลยว่าดวงของคุณนั้นช่วงนี้จะแจ่มจรัสนะฮะอย่างแน่นอนครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้มาจากลาภะครับภาษาหมอดูนะครับผมเขาเรียกว่าลาภะนะครับดาวลาภะแปลว่าโชคลาภลาภะอยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระว่าการเงินบางคนนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรครับโชคลาภนะแปลว่าเสียงลอตเตอรี่นะถูกหวยนะบางคนนอกจากเล่นนะหวยนะวันที่1กับวันที่16แล้วอาจจะเล่นหวยต่างประเทศลาวเวียดนามบางคนบอกซื้อลอตโต้นะฝากเพื่อนซื้อที่อเมริกาอังกฤษอย่างเงี้ยนะขูดเอานะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะอะไรมีโชคมีลาภนะเข้ามาด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะครับดวงดีเลยนะฮะเรื่องของความรักล่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ มีเรื่องจุกจิกบ้างภาษาหมอดูเขาเรียกปัตตนิสหัชชะครับเพื่อน คู่ติดเพื่อน นะต้องใช้คำนี้คู่นั้นออกสังคมเยอะนะครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้คู่ครองนะฮะหรือคนรักนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้กับเจ้าดวงชะตาชีวิตนะครับผมสักเท่าไหร่ในช่วงปัจจุบันนี้นะเขาอาจจะออกสังคมเขาอาจจะต้องทำงานเยอะนะเขาอาจจะติดเพื่อนเยอะนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้ ก็อาจจะต้องทำใจกับเรื่องประมาณนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมตามนี้แต่สมมุติว่าถ้าใครนั้นเป็นคนโสดก็ลองมองดูนะไกด์ไลน์ที่เป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยนะเผื่อจะจีบนะเผื่อจะชอบนะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยก็ไม่ว่ากันในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะนัดหมายนะฮะดูดวงกับอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวนะครับก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ